หาดใหญ่ เอฟซี พวกเรามาเชียร์หาดใหญ่เอฟ โอ้ โอ้ อินทรีแดงคือเจ้าแห่งนก อินทรีแดงวิหกสง่า อินทรีแดงได้ยานสู่ฟ้า อินทรีแดงจบลงมาคว้าชัย
ครับ ปามนครับจะพาอินทรีแดงไปเยือนพังงาเพื่อจะไปเอาชัยชนะให้กลับมา ให้ได้ไปขึ้นดิวิชั่น 1ด้วยความภาคภูมิใจที่มีลูกๆหลานๆไปกันเยอะมากมาย ครับ
วันนี้ยิงกี่ศูนย์
วันนี้น่าจะยิงสัก 3-0
ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังนะครับที่กำลังรับชม SMM TV อยู่นะครับนี่เป็นการเตรียมพร้อมกันก่อนที่จะไปพบกับ เรือขุดมหาการพังงา FC นะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 10 มีนาคม 2555 นะครับบรรยากาศหน้าสนามเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปทำการแข่งขันนะครับกำลังรอรถบัสปรับอากาศที่จะเดินทางไปประมาณ 40 กว่าท่านนะครับนะฮะและก็ส่วนหนึ่งก็ไปรออยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงานะครับ นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเชื่อเหลือเกินนะครับด้วยความมั่นใจต่างๆนะฮะจากแฟนคลับเองจากทีมนะครับเราจะไปสร้างชื่อเสียงสร้างภาพลักษณ์ให้กับท้องถิ่นนะครับนะฮะเรื่องของเกมฟุตบอลนะฮะแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องของ ภาพลักษณ์ของท้องถิ่นเรื่องของชื่อเสียงนั่นคือสิ่งที่ทุกคนตระหนักนะครับก็อยากจะเชิญชวนกองเชียร์ของทุกๆทีมนะครับได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคในครั้งนี้ครับ
พี่บุ้งทีมหาดใหญ่ SCV SMTV ว้าว
สูงหน่อย
หนึ่ง SMTV เด็กมั่งเด็ก
Again, again.
Come from Singapore.
Singapore.
SMMTV. Okay.
One, one, two, SMMTV. ก็วันจะมีอุปสรรคในการเดินทางบ้างนิดหน่อยนะครับแต่วันนี้กำลังใจกองเชียร์เราพร้อมเต็มที่ไม่ว่าวันนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแต่ว่ากองเชียร์เราพร้อม ขอบคุณมากครับผม
เอาของสักคนเดียวมันได้เวลาขึ้นภาพโทษนะ
ค่ะ
ไม่ได้
พูดเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะไปเชียร์หาดใหญ่ FC ค่ะ ที่พังงาค่ะ ได้หมดเลยอ่ะ
หาดใหญ่สู้ๆ
<laughs> ไปเชียร์อานนท์ด้วยค่ะ <laughs> เชียร์หาดใหญ่ขอให้มีชัยชนะกลับมาค่ะวันนี้ค่ะ
ต้องหน่อยซ่องอีกข้างในได้จีเลย
ยังไม่เป็นนักศึกษาจากไป
พังงาพังงา let's go to พังงา
สามแต้มครับ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว